สวัสดีครับ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ บ่ายๆของวันนี้เราจะพาท่านมาอัปเดตผลจากการที่เราแต่งสาวให้แก่ทุเรียนต้นนี้ แต่เดิมนั้นทุเรียนต้นนี้เราปลูกได้ครบหนึ่งปีหนึ่งเดือน ปรากฏว่าอาพอเขาแตกยอดอ่อนแตกอะไรมาแล้วมันมาเง็กมางอกคือคล้ายๆกับว่าเชื้ออ่า คล้ายๆกับว่าถูกเพลี้ยไฟทำลายในขณะเดียวกันเราก็คิดว่ารากเขาเสียหาย ดังนั้นเราจึงดำเนินการรักษาอยู่สองวิธีควบคู่กันไป วิธีแรกก็คือเรากระตุ้นให้เกิดรากโดยใช้จุลินทรีย์ผงเหล่านี้นะครับในการล่อราก ทีนี้เรามั่นใจแล้วว่าระบบรากของข้างล่างของเขาไม่เสียหาย มั่นใจด้วยเหตุผลใดก็ตรงที่ว่าเขามีการแตกยอดอ่อนออกมาอยู่เรื่อยๆ แสดงว่าระบบรากนั้นโอเค ทีนี้ด้านบนนั้นที่เราสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากเพลี้ยไฟมาทำลาย เพราะว่าพอเขางอกมาแล้วก็เหี่ยวงอกมาแล้วก็เหี่ยวนั่นแสดงว่าเพลี้ยไฟ เพราะว่ารากยังดีอยู่ ทีนี้เราก็เลยดำเนินการตัดสินใจแต่งสาวให้แก่ทุเรียนต้นต้นนี้ ตัดตรงนี้ตัดยอด ตัดกิ่งตรงนี้ ตัดกิ่งตรงนี้ตัดทั้งหมดเลยจนกระทั่งให้เหลือเฉพาะ ยอดที่เราคิดว่าเขาจะงอกขึ้นมาใหม่ เราจะดูแลว่า ยอดที่เขาเกิดขึ้นมาใหม่เหลือเพียงหนึ่งเดียวเนี่ยมันจะพัฒนาไปเป็นลำต้นในอนาคตได้ดีหรือไม่ ในขณะเดียวกันก็จะมีกิ่งที่อยู่ด้านล่างนี้ที่เขาเกิดขึ้นมาชี้ตรงแบบนี้ อันนี้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวในโอกาสต่อไปเราก็ใช้เชือกตรึงเขาออกไปแบบนี้ ตัวนี้ก็ตรึงออกไป ตรึงออกให้เป็นแนวขนานนะครับนี่คือสิ่งที่เราทดลองและพัฒนามาถึงจุดนี้เราใช้น้ำส้มควันไม้นะครับในการมาพ่น ปราบเชื้อไม่ใช่ เพลี้ยไฟนะครับเราใช้น้ำส้มควันไม้มาพ่นอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอณขณะนี้ปรากฏว่ามาดูใกล้ๆจะเห็นว่ายอดเขาเริ่มพัฒนาขึ้น อันนี้ชี้ให้เราเห็นแล้วว่าเราปราบเพลี้ยไฟได้แล้วนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราเอานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้ ได้ชมพัฒนาการต่างๆรวมทั้งอัปเดตให้ดูทีนี้กรณีแขนงที่เกิดขึ้นมาเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ประสงค์ที่จะเอาเนี่ยเราสามารถรูดออกได้เอามาดูใกล้ๆใกล้ๆเลยครับนี่ครับแขนงเล็กๆที่เกิดมาอย่างนี้เราไม่ต้องการที่จะมาแย่งให้เขาแย่งชิงอาหารกับยอดตัวนี้เราลูดออกปั๊บอย่างนี้ลูดออกปั๊บอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่ครับตรงนี้เขาจะเขาจะแซงกันทีนี้อาหารก็จะบำรุงเลี้ยงเฉพาะตัวนี้จากนี้ต่อไปต้นนี้ก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆเราจะเลี้ยงให้เป็น ลำต้นต่อไปจากหลายจากหลายกิ่งให้เหลือกิ่งเล็กน้อยมันก็จะสมดุลกับระบบรากข้างล่างนั่นเองโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ